ค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับ channel เราอีกแล้วนะคะใน channel แพนแพน channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา รับคำท้านะคะ part ที่เจ็ดแล้วนะคะ part ที่ part ที่หกนะคะ ก็ผ่านมาแล้วแต่ว่า เอ่อคลิปนั้นนะคะเราเรากดผิดนะคะ เป็น part ที่ห้านะคะ ก็เลยมี part ที่ห้าสองอัน ไม่รู้ตอนนี้ลบคลิปยังนี่นะคะ ไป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  นี่รับคำท้าจากเอมนะคะใน channel Ame Ame Channel นะคะนี่นะคะ นี่ นี่นะ มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ เราจะอ่านให้ฟัง เราจะอ่านให้ฟังในนี้นะคะ ห้าเกี่ยวกับสกุชี่ หนึ่งสกุชี่ที่ชอบบีบ เอ้ยที่ชอบที่สุดสองสกุชี่ที่ ได้มาฟรีสามสกุชี่ที่เป็นของกินสี่สกุชี่มีที่มีตำหนิเยอะที่สุดห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าถามว่าสกุชี่ที่ซื้อมานั่นเองนะคะ ก็ แป๊บนึงเราถามก่อนว่าอันเอ่อข้อละหนึ่งชิ้นใช่ไหมนะคะ นี่นะคะเราถามไปแล้วว่าข้อละหนึ่งชิ้นใช่ไหม โอเคก็ เราจะเอาแค่หนึ่งชิ้นก็พอข้อละหนึ่งชิ้นก็พอนะคะเออลืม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  ข้อแรก ถามว่า หนึ่งนะคะสกุชี่ที่ชอบบีบค่ะไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะสกุชี่ที่ชอบบีบมากที่สุดนะคะ หรือว่าชอบที่สุดนั่นแหละนั่นแหละก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ มะม่วงของไล่ไล่นะคะ มีแพ็กเกจอยู่เดี๋ยวไปเอาแพ็กเกจให้ดูก่อนเอ่อก็ตัวสกุชี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะของไล่ไล่ก็เป็นตัวแพ็กเกจนะคะที่ยับมาก เอ๊ะเหม็นแต่ว่าข้างในหอมนะ โอ้ย แกะผิดด้าน ข้างในหอม หอมกลิ่นสกุชี่นิดหน่อยนะคะหอมนิดหน่อยมันจะผสมเหม็นบ้างนะคะนี่นะเป็นแพ็กเกจนะคะ จะเป็นแพ็กเกจลายแบบว่าอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็จะมี นี่เลยนะคะสำคัญมากของลายลายนี่นะ L E I L E ลาย L E I L E I นะคะลายลายตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะคะ L E I L E I นะคะลายลายค่ะก็ตามที่ชมพูบอก โอเคค่ะต่อไป เราจะไม่เก็บค่ะเราจะแยกนะคะระหว่างแพ็กเกจกับสกุชี่นะคะจะแยก ดิน ดินชักกันนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้ว เอ้ยผิดผิดผิด นี่ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ นี่นะ หนึ่งผ่านไปแล้ว บีบหมดสภาพเลยเรา แบบ ข้อที่สองค่ะสกูชี่ที่ได้มาฟรีไปดูกันเลยชิ้นนี้เลยค่ะจะเป็นกูเดทามะมินิกูเดทามะนะคะป้าเราซื้อให้นะคะชื่อป้าเปิ้ลค่ะซื้อให้คือ คือแบบว่าเราไม่ต้องเสียตังค์อะไรแบบนี้ก็ได้ถือว่าได้มาฟรีนิดหน่อย โอเคนะคะนี่นะก็เป็นกูเดทามะซึ่งหน้ามันแบบว่าสูญหายไปสูญเสียไปแล้วแต่ก็เห็นยังลางลางลาง ก็สโลนะคะไม่เราจะแกะแพ็กเกจดีไหมไม่แกะหรอก เอาแบบนี้แหละโอเคแล้วถึงแพ็กเกจมันจะยับก็เถอะแล้วก็ไม่แกะ โอเคค่ะข้อที่สามโอเคค่ะข้อที่สามนะคะถามว่าสกุชี่ที่เป็นของกินนะคะไปดูกันเลยค่ะก็ของกินก็จะเป็นอันนี้ละกันเนาะ เอ่อเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ สีเหลืองอันนี้คือก็ได้มาฟรีเหมือนกันคือ เอ่อมดยิ้มซื้อให้เอ้ยไม่ใช่ทีแม่ของเพื่อนซื้อให้นะคะซื้อมาฝากอันนี้ก็ได้มาฟรี ช่างมันเถอะ เออเดี๋ยว โอเค เนี่ยค่ะสกุชี่ที่เอ่อ อะไรนะสกุชี่ที่เป็นของกินนะคะก็โดนัท Hello Kitty แล้วกันเนาะอยากได้โดนัท Hello Kitty ของแท้ไม่มีอ่ะ ของแท้อยากได้ ข้อที่สี่ ค่ะสกุชี่ที่มีตำหนิเยอะที่สุดโอ้ยง่ายมากบอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องเลือกเลยก็ได้ค่ะโอเค one two three ชาดานี่นะคะก็เป็น Peach Eye Bloom นะคะคือมีตำหนิแบบว่าง่ายที่สุดแล้วก็มีเยอะที่สุดใน หอมมากในคอลเลกชันนะคะก็นี่นะ slow นะคะ นุ่มหอม slow มาก หอมกลิ่นพีชมากเลยนะ นี่นะคะ slow นะ ตอนนี้ก็จะบีบแบบว่าสุดแรง นี่ โอเค นี่นะ เป็น Peach I Bloom มีลายเส้นนะคะ เดี๋ยวไปเอาลายเส้น เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวไปเอาลายเส้นก่อนพูดผิดนี่นะคะอะไรเป็นลายเส้น ตรงเนี้ยมันไม่เห็นนะ ตรงเนี้ยคือมันไม่เห็น มันไม่เห็นเนี่ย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  B L O O M Bloom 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 นี่นะคะจางๆเนี่ยตอนที่เราบีบเนี่ย อันนั้นแหละใช่เลย นี่ก็จะมีตำหนิแบบว่าแบบ โอ้ my god ประมาณนั้น แป๊บนึง มีคนไลน์มา โอเคเราไม่ตอบนะคะ คือขี้เกียจตอบ เป็นไลน์กลุ่ม ไม่ใช่ไลน์กลุ่มเพื่อน เป็นไลน์กลุ่มรีสอร์ทนะ นี่นะคะ ไปดูข้อห้ากัน ข้อห้า ข้อห้านะคะ สกุชี่ที่ซื้อมาแพง เอ้ย คัดก่อน คัด โอเค ค่ะ ข้อห้านะคะ สกุชี่ที่ซื้อมานะคะ แต่ว่าไม่บอกว่าแพงหรือแพง แพงหรือไม่แพงก็ซื้อมาทุกชิ้นเลยอ่ะ แก ไม่ทุกชิ้นหรอก เราเล่นค่ะ สกุชี่ที่ซื้อมาเหรอ โอเค แบบว่าซื้อเองใช่ไหม โอเค ซื้อเอง ชิ้นไหนดี อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว นี่นี่นี่ชิ้นนี้แป๊บนึง อยู่ไหนนะ มันจะมันมีสามชิ้นอะโอ้ย แท็กหลุด นี่จะบอกให้ว่าแท็กอันไหนหลุด แท็กของเจ้าตัวนี้หลุด สองพันเจ็ดนะคะ ไม่รู้ของแท้หรือเปล่า อือ อือ โอเค เดี๋ยวเดินไปหาก่อนอีกสองอันอะค่ะ ก็มีหลายชิ้นอยู่เหมือนกันประมาณ เกือบเกือบสิบเกือบสิบชิ้นแต่ไม่ถึงสิบชิ้นอะคือเดี๋ยว เอ่อ อีกประมาณสองสามอันไม่รู้อะอีกนิดหน่อยนะคะ ก็อยู่ข้างบนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมกันก็เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันดีกว่านะคะ ก็อันนี้หาได้สี่ชิ้นแล้วไปดูกันเลยไปจะขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ย ลืมเอาโทรศัพท์ เดี๋ยวเผื่อมีใครโทรมาหรือไลน์มา จะได้ตอบ ไปเลย ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงแล้ว นี่ห้องนี้นะคะ อยู่ในตู้เย็นนะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าจะรีเอ้ย รีวิว ไม่หรอก คลิปหน้าดีกว่าค่อยรีวิวเนาะสกุชี่แช่ตู้เย็นนะคะมันอยู่ในตู้เย็น นี่ Oh my god ตั้งไว้ตรงกลางน้ำร้อนเนี่ยแหละ ก็จะเป็นแบบแบบ แป๊บนะแป๊บนะ นี่ชิ้นนี้เลย แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แป๊บนะดูก่อนว่ามีอีกไหมค่ะก็สกุชี่ที่ เอ่อที่บอกว่าแป๊บนึงนะข้ออะไรนะ ที่บอกว่าสกุชี่ เนี่ยข้อสองนะคะสกุชี่ที่ได้มาฟรีนะคะเราเราขอเปลี่ยนนะคะเป็นอันนี้นะคะเป็นครีมพัฟนะคะคือตัวนี้เนี่ยชมพูให้นะคะเป็นเพื่อนนะจากชมชม Channel นะคะ ชมพูเป็นคนให้คือได้ฟรีแบบว่าเยี่ยม แสงแบบไม่โอเคเลยอ่ะ ข้อสองนะคะขอเปลี่ยนเป็นครีมพัฟนะคะจาก จากอะไรนะไอไอกลมๆนั่นอะ กุเดธรรมะน่ะนั่นแหละขอเปลี่ยนเป็น อันนี้แล้วกันนะคะก็ไปดูกันเลยว่าจะลงข้างล่างเป็นไง โอเค ไปกันโลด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  เราจะรีบลงไปสุดขีดคือตอนนี้สิบนาทีแล้ว รีบลงไป
แล้วเราจะเอาขนมไปไหนครับ
แม่
เพราะเนี่ยวันนี้ไหวให้ที่ทำทำงาน
แม่ แม่ <laughs> โอ๊ยอะไรอะ เปล่าไม่เป็นไร โอเคตั้งกล้องก่อน โอเคค่ะก็ได้มาแล้ว มีอยู่ห้าชิ้นเท่านั้นนะคะก็ครีมพับไม่ได้เอามานะ ก็ชิ้นแรกค่ะก็จะเป็น โดนัทเอ้ย ข้อสุดท้ายที่ข้อที่ห้าใช่ปะ ข้อที่ห้าสกุชี่ที่ซื้อมานะคะก็แบบว่าซื้อมาเองอะไรประมาณนั้นก็ชิ้นแรก โดนัท โดนัทอะไรนะ โดนัทหัวใจนะคะ โดนัทหัวใจ ชิ้นที่สอง อันนี้จะแตกต่างกัน อันนี้จะรุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่นะ จริงมันมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ด้วยนะ ไอเนี่ย โอเค อันที่สามบัชมินิบัชบานนะ นี่ slow มาก คือชอบมากตัวนี้คือแบบว่านิ่มมาก slow มาก slow ที่สุดในของไม่แท้ที่เรามีแล้ว โอเค ต่อไปจะเป็นมาการอง อันที่สี่มาการอง หัวใจมีตำหนิแบบว่า เน่ โอเค อันที่ห้าอันสุดท้ายก็จะเป็น
เอาสี
มินิบันหน้าเต้าหู้เลยนะคะ
บอส
มินิบันหน้าเต้าหู้เลยนะ
แก้วสีน้ำตาล
ร้อนหมดแล้วเหรอ
ยังในกระเป๋า
นี่นะ
ไหนอะ
ข้างหลัง
นี่สโลว์มาก เมื่อกี้แช่ตู้เย็นมา โอเค ก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ก็ขอบคุณเอมด้วยนะ เอมอยู่ป .สี่ เท่าเรานะคะ ก็เรียกว่าเอมเฉยๆก็แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณเอมด้วยนะคะ นี่ที่ท้าเรามานะคะในวันนี้ ห้าเกี่ยวกับสกุชี่นะคะ โอเค ห้าอย่าง เอ้ย ห้าเกี่ยวกับสกุชี่นั่นแหละ โอเค ก็ขอบคุณที่ท้ามานะคะ เอม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บาย ก็วันน้ำหก โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็แบบว่า ก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ แบบนี้ ดูกับกด subscribe นะคะ subscribe ขอไม่ขึ้น ไม่ขึ้นตัวหน้าบนนะคะ เพราะว่าลืม ลืมว่ามันเขียนยังไงนะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บลาบลาบลา บาย